แล้วจะมีคู่เมื่อไหร่หรือจะมีไหมดูยังไงครับ ไม่ยากแต่ดิฉันจะถามกลับ เส้นลายมือ นะคะเส้นลายมือจะโชว์ นะคะเมื่อเส้นอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ คำว่ามีคู่เนี่ย ผู้ชายเนี่ยนะคะเอ่อบางเอ่อไม่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่เอาอย่างนี้แล้วกัน บางคนเนี่ยนะคะอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่งงานก็ได้ นะคะอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งงานอยู่ด้วยกันโดยไม่แต่งงานก็ได้ เรามาดูเส้นนี้ค่ะคือพูดง่ายๆก็คือ ได้เสียเป็นเมียผัว นะคะเกินความเป็นเพื่อนเดี๋ยวมาดู อ่านะคะ เส้น ไหนเป็นเส้นที่เป็นความรักที่ค่อนข้างจะถาวรเอาว่าเส้นมีคู่อะ หาเส้นจากอังคารต่ำเห็นไหมฮะ วิ่งเข้า ตัดเส้นเสาตัดผ่านนะคะไม่ชนนะ ตัดแล้วผ่านไปเลยเป็นรูปตัววีหงาย ก็หมายถึงว่าคู่ตรงนั้นน่ะนะคะ อ่าตรงนั้นน่ะได้แต่งงานกันแล้วสำคัญที่สุดคนที่จะมีคู่เห็นเส้นอันนี้เส้นเนี้ยไม่ว่าจะเป็นนอนเป็นตั้งเป็นเอนให้ถือว่าเป็นเส้นเสา เสาตรงนี้เราเรียกว่าเสาหยุดตรงนี้เห็นไหมคะคนละเส้นเราเรียกว่าเสาย้ายในมือซ้ายก็หมายถึงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือเป็นการปลูกบ้านเป็นการซ่อมบ้านเนี่ยเส้นคู่แท้จะอยู่ในช่วงอายุอันนี้ยี่สิบแปด จุดแต่งงานอยู่ที่อายุยี่สิบหกค่ะ เนี่ยนะคะมองจากตรงนี้ แต่งงานด้วยความรัก ค่ะ แต่อันนี้หาพูดแผนไปอันนี้ความรักไม่สมหวัง นะถ้าอยากจะรู้เท่าไหร่ ก็ต้องใช้ระบบเมตริก จับแต่ถ้ามองแล้วประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อันนี้เป็นเส้นจากอังคารต่ำวิ่งเข้าชน ไม่ไม่หงายเห็นไหมวิ่งเข้าชนและชนมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ปีฉะนั้นความรัก สองถึงสาม ปีไม่ประสบความสำเร็จเส้นรักความรักประสบความสำเร็จเป็นเส้นนี้ค่ะ อายุประมาณยี่สิบหก คุณถามอย่างนี้ก็อ่ะเส้นแต่งงานคืออายุยี่สิบหกค่ะ